มาด้วยใจครับ
เจ้า เขาร่วมไม้ร่วมมือกันคนละไม้คนละมือนะเจ้างานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้นะเจ้ารวมถึงนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าตั้งสถานีตำรวจภูธรแจ้ซ้อนของเฮาตัวนะเจ้าที่ช่วยดูแลในเรื่องของการจราจรต่างๆนะเจ้ารวมไปถึง
ครับ ครับ
ปีน้องอปพรนะเจ้ารวมถึงปานนะเจ้าในวันที่7มีนาคมเวลา 18 นาฬิกานะเจ้าได้นะเจ้าวัดความดันนะเจ้า แล้วก็มีของที่ระลึกนะเจ้าครบรอบ30 ปีของโรงพยาบาลเมืองปานนะเจ้ารวมไปถึงมีผลิตภัณฑ์นะเจ้าแพทย์วิถีธรรมนะเจ้า
ครับวัตถุประสงค์เพื่อก็ซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับเพราะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ
เจ้า
ผู้ซื้อประมาณกี่เตียงเนี่ยจำมาได้นะขนาดเล็กนะครับเพราะฉะนั้นการบริการหลายๆสิ่งหลายอย่าง
รู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะเจ้ากับประทับใจมากๆเลยนะเจ้าสำหรับ
ครับ
ดอกเสี้ยวของเราในปีนี้นะเจ้าซึ่ง บานได้เหมาะเจาะ
เนาะน้องอึงนะครับร่วมขบวนกับพี่น้องบ้านป่าเมียงกำนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เจ้า
ประมงของเขานะครับนอกท่านผู้ว่าธานินทร์ สุภาแสนนะครับ
เจ้า
เป็นประธาน ในวันนี้นะครับเพราะว่าภารกิจเป็นนักนะครับนะครับท่านประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านสจ.คนใจเฮานะครับท่านสจ.พิศมลประสาทนะครับวันนี้เป็นก็มีส่วนร่วมเรื่องงบประมาณสนับสนุนจากอบจ.ลำปางนะครับ
เจ้าเดี๋ยวแหม่สักครั้งนะเจ้าเราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลดอกเสี้ยวบานครั้งที่ 13อย่างเป็นทางการในครั้งหนึ่งนะเจ้าซึ่งงานเทศกาลดอกเสี้ยวบานของเรานะเจ้ามาจัดมาเป็นปีที่ในประเทศไทยของเรานะเจ้าก็มาหลอมรวมกันอยู่ที่นี่นะเจ้า พร้อมแแล้วนะเจ้าสำหรับการแสดงวิถี
ประจำปี 2557 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้เกียรติและเสียสละเวลามา เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารหลายสายที่สำคัญ ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตชาวลำปางและจังหวัดใกล้เคียง
ของอย่างในบ้านนะฮะ ท่านผู้แทนท่านสสวาสิทธิ์พยัคฆ์ตั้งแต่ปี 2555 ที่จริงแล้วที่ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ ทาง นายอำเภอเมืองปานนะครับ ส่วนราชการต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนทุกภาคส่วนครับ และปีนี้นะครับ เท่าที่ดูบรรยากาศโดยรอบแล้ว ดอกเสี้ยวก็เป็นใจครับ บานสะพรั่งณสถานที่จัดงานแห่งนี้ มาทำให้ขายหน้าขายตานะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว ขอเชิญเดี๋ยวดูตั้งทีวีเอาหน่อย นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ดีใจนะครับวันนี้ครับ มาแล้วครับมาแล้วนี่วิธีของคนป่าเมี่ยงนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนเจ้าขอความกรุณาขยับน้อยหนึ่งนะเจ้า
ครับขยับมาหน่อยเนาะ นะครับขอถ่ายรูปนะครับทีนี้ไปแปลงแล้วนะครับ เป็นจี้หลอดจี้หลอดเป็นจะได้เอานั่นเองเนาะ นะครับปีนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับ นำเสนอโดยพี่น้องคนป่าเมี่ยง
เจ้า
ออกหมดเนาะ นะครับ
เจ้าท่านผู้ว่าได้รับนะเจ้าได้รับกระบองวิเศษนะเจ้าจากท่านฤาษีเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเผาป่าก็เผาอย่างเจ้านี่เผาป่าบันไดนะเจ้าวันนี้เขาสถานีควบคุมไฟป่าของเขามาอยู่นี่แล้วนะเจ้า
กระบองวิเศษ พร้อมที่จะดับตลอดเวลา
พร้อมที่จะดับเจ้า
เนาะถือว่ามาเป็นหมู่เดียวกันแล้วนะเป็นการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นวิธีการอย่างมากมายนะครับ
ตอนนี้นะเจ้าคบเพลิงถูกจี้แล้วนะเจ้าจี้หล่อจี้หล่อนะเจ้า
จีละจีละ
ทุกท่านนะเจ้าจับตาดูนะเจ้าว่าจะมีอะไรอย่างเกิดขึ้นนะเจ้าหลังตีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เรานะเจ้า
นะครับสมบูรณ์แบบนะครับก็เป็นว่าเสียงปรบมือสักครั้งนะครับโอ้งานเทศกาลดอกเสียบานบ้านป่าเมียงอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนครลำปางแล้วนะครับโอ้โหนะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้
ส่งบันทึกภาพเป็นที่ระลึกกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางของเรา
ขอเชิญคณะของท่านผู้ว่านะครับสื่อมวลชนจะได้บันทึกภาพนะครับ ผู้มีเกียรติตั้งตารอ
หมุนต่ำๆนี่นะเจ้าเป็นการแสดงเปิดงานชุดกองปูจานะเจ้าจากโรงเรียนเมืองปานเจ้าจากโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาเจ้า
ก็ขอขอบคุณนะครับทางบ้านใหม่พัฒนานะครับ โดยท่านผู้อำนวยการสมยศ เทพธิดาดอยนะครับ โอ้โห จบไปแล้วนะน้องอิงเนาะ เอาขอเสียงมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ ขอถ่ายรูปคุณวงพันธ์นะครับถ่ายกับรองผู้ว่าครับ
ใจ เช้าไม่
พี่น้องชนเผ่าได้สมาชิกใหม่นะครับได้ท่านคุณ
ท่านภริยา
นะครับได้คุณนายเปิ้ลแล้วเป็นสมาชิกนะครับสังเกตจากเสื้อของเปิ้ลก็รู้นะครับ
เจ้า เจ้า ท่านภริยาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่32นะเจ้า
น้องเอิงลำชุดนี้มีคนกระซิบมาว่า เป็นน้ำอวยพรปีใหม่นะครับเพราะเพิ่นมีปีใหม่ประจำปีมันเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้วันเนี่ย
เจ้า เจ้า
นะครับ ความหมายคือขอให้อยู่ดีมีสุขนะครับ บ้านเฮาว่าฮีมากล้าขึ้น
เจ้าเพลงนี้ก็เป็นเพลงประจำของเปิ่นตัวนะเจ้า ถ้าเป็น ตั้งภาคเปิ่นนะเจ้า
เวลาแขกไปใครมา
เจ้า
นะครับไปต้อนรับนะครับก็ยินดีต้อนรับอวยพรให้มีความสุขดีประมาณนี้นะครับ
เจ้า
เพราะว่าในบริบทของตำบลเจซ้อนหรืออำเภอเมืองปานนะครับก็มีหลายชนเผ่านะครับ
เจ้า
วันนี้เอามาหลอมรวมกันที่นี่หมดนะครับลานดอกเสียวบานบ้านประเมียงหมู่7ที่นี่หมดทุกชนเผ่านะครับ ในการประสานงานของผู้นำชุมชนเปิด นะครับเนาะโดยเฉพาะพี่น้องตำบลแจ่มวันนี้มีหลายชนเผ่า นะปหลวงสุขคำ นะครับหลวงบ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับวันนี้เพิ่นนำมา ทุกชุดที่การแสดงเกี่ยวกับชนเผ่านะครับ โอ้โหนะครับจะไปลงเนี่ยจะไปลงเนี่ยมาได้สอง
เปิ้นบอกว่าการเต้นจะคือก็เป็นการแสดงตีออกถึงพลังและก็ความเข้มแข็งของคนในชุมชนของเปิ้นนะเจ้า
ครับ นะ เอาขอเชิญผู้ช่วยครับขอเชิญนะครับผู้ให้ข้อมูลเชิญนะครับ
ก็เห็นนายอำเภอเขาก็เข้าไป ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ถ้าปีต่อๆไปนะครับตั้งแต่วันที่1 มกราคมถึงวันที่4
ถนอมพลอยเปิดกระซิบผู้ช่วยว่าที่ขึ้นไปก็ดีสามเต็มที่ปีหน้าจัดไปเต็มแห่งน้อยจ้ะ <laughs> ผมว่าเอาห้องกับนี้นะครับขอขอบคุณครับท่านผู้ช่วยนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับ การแสดงของพี่น้องชนเผ่าลาหู นะครับเดชปิดท้ายแห่งชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ชุดที่ยิ่งใหญ่ นะครับจะเน้นวัฒนธรรมท้องถิ่นท้องที่เป็นหลักนะครับ น้องอึ่งมีดีให้เอามาโชว์น้องอึ่ง
เจ้าถือว่าท่านใดเจ้าของอำเภอเมืองปานผ่านสแกนพื้นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะเจ้า
ทั้งตัวและใจแลกกันมานะครับวันนี้มาถึงที่นี้ได้ เดี๋ยวท่านประธานสภาคงจะยุบย้อนเนี้ยนี่นะ <laughs> ชุดนี้จะแต่งโดยคือนายกถนอมมาคือแปลด้วยนะ นอกจากท้องถิ่น มีส่วนร่วมนอกนักเรียนนอก
อาจจะได้หูความหมายตัวเองนะจะเนาะว่าเป็นการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่ซื้อถึงอย่างห้องนะเจ้า
เพลงซึ้งๆหมายความว่า ฮะน้องอื่น ขยะเขาตอนโหดเอาหน่อยเนาะ
เจ้า ของดีๆอย่างอี้หาพอยากเจ้าไปซ่อพอที่ไหนก็มาได้นะเจ้า
ปีนี้ปีหนึ่งนะครับที่เป็นการเปิดงานดอกเทศกาลดอกเสี้ยวบานนะครับที่หลากหลายเนาะน้องอึ่งเนาะ
เจ้า
รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะ
แล้วเขาก็จะย่างให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปนะเจ้า
กรุงเทพก็ไปจะได้ไม่ใช่เรื่องของเขาเนาะ
เจ้า
เป็นเรื่องของเมืองปาน <laughs> นะครับเมืองปานเราอยู่ด้วยกันเราสามัคคีกลมเกลียวกันไว้นะครับ
เจ้า อันนี้คนไทยจับมือแสดงพลังแล้วนะเจ้า
พลังนะครับพลังของคนรุ่นใหม่
สมัครสมานสามัคคีกันก็เหมือนกับหมู่เฮาคู่โคกคนนะเจ้าติจัดงานนี้ขึ้นมาได้นะเจ้าก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะเจ้าทุกๆภาคส่วนนำโดยท่านปอเมืองลำปางของเฮานะเจ้าท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะเจ้าท่านนายอำเภอเมืองปานของเฮานะเจ้ารวมถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อนนะเจ้าส่วนราชการทุกๆภาคส่วนนะเจ้า รวมถึงพ่อแม่พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
จบแล้วเนาะ โอ้โหถึงว่าเป็นดังสักครั้งนะครับไปหลงแต่หนูมันได้นะมันปางต้นหนุนนะครับท่านสจไปมาหมดนะครับเพราะพื้นที่ของเพื่อนเหมือนท่านประธานเหมือนท่านในอำเภอเหมือนกันนะครับไปหมดละน้องอึ่ง
เจ้าแม่นละเจ้า
ผู้นำนะครับในสมัยใหม่นะครับขอขอบคุณนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านพิษณุพลแล้วก็คุณ